สวัสดีจ้า ณณาลูกสาวหลามื้อนี้นึ่งปลา นึ่งปลาจ้ำแจ่วกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆเลย <laughs> อันนี้ถ้วยน้อยๆณณาเพิ่นกินก่อนแล้วเด้นี่ อันเอาเสื่องไว้ทางใต้อันอันตักไว้ให้ณณา ปลามันแหว่ง ได้นึ่งปลานิล มาได้จ้ากินข้าวกับพ่อณณา แม่ณณาสิเอาณณากินนมซะก่อน <laughs> กินข้าวกับลูกชายเพิ่นสองคน <laughs> เพิ่น <laughs> โซ่พาวอีกแล้ว <laughs> กินข้าวกับลูกสองคน แซ่บบ่พ่อ
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแซ่บทั้งทีว่าณณาว่าแซ่บ
แซ่บแห้งบ่ได้ปากแตก
<laughs> ณณาแซ่บบ่ลูกกินข้าวกับนึ่งปลา ป้อนแล้วณณานะ อยู่ในคอกเดี๋ยวสิเอากินนมมัน โอ้ยลมกระพัดอันกล้อง ไอ้ทีนแซ่บบ่ลูก เอาตอนเงาซื่อๆ บ่ได้ไปเที่ยวทางใดบ่ได้พาไปไสมื้อนี้กะ พามาเบิ่งคำเขาใหญ่นี่ล่ะ <laughs> โอ้หนูจะทำอะไรคะ พากันได้หยังกินข้าวเนาะ มีอัน หนึ่งบักแข้งใส่กับกะหล่ำปี ก็ตำแจ่วอันแจ่วขั่วบักพริกสด หอมแดงแล้วก็กระเทียมตำใส่น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกต้ม ลูกค้ามา สิล่ะทั้งกินทั้งแล่น ทั้งขายข้าวพร้อม โอ้คำเขาใหญ่แท้เนาะ <laughs> บ่าวหยังเกาะเขาว่า บ่าวน้ำดำคำใหญ่ <laughs> อันคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าอัน อันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเอาพ่ออัน คลายเครียดเดี๋ยวสิเอาน้องณณากินนมแล้ว กินนมอาบน้ำนอนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้าอันฝากเป็นกำลังใจให้แม่ณณาในเด้อ